จังหวัดร้อยเอ็ด จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระลึกถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน วันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการจัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติ ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องประดับพลอย โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ประกอบการห้างร้านและผู้ใช้แรงงานเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ว่าที่ร้อยตรีกฤษณะ รามาตย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด กล่าวว่าวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นเพื่อให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจให้ก้าวหน้าเติบโต เกิดผลผลิตที่ดี การจัดกิจกรรมวันแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้เป็นการยกย่องระลึกถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ประเทศมีความเจริญพัฒนาในด้านต่างๆ หลายด้านหลายมิติ รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานแห่งชาติสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานกำหนดการจัดกิจกรรมประกอบด้วยการรับบริจาคโลหิต ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์บุคลากรเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ด และการแสดงดนตรีโฟกซอง การตอบปัญหาชิงรางวัล โดยได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคราชการรัฐวิสาหกิจเอกชน ชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานและอาสาสมัครแรงงาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยนายจ้างลูกจ้าง พนักงานรัฐวิสาหกิจเครือข่ายแรงงาน เจ้าหน้าที่ภาครัฐและประชาชนที่ไปร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน ว่าที่ร้อยตรีกฤษณะกล่าวอีกว่านอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเชิดชูบทบาทแรงงานสตรีที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม จึงได้จัดทำโครงการรณรงค์ส่งเสริมสิทธิแรงงานสตรีวันสตรีสากลมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ได้จัดงานวันสตรีสากลขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดพลังสตรีเสริมสร้างงานที่มีคุณค่า พัฒนาเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร กิจกรรมภายในงานมีการมอบรางวัลสำหรับสตรีที่มีผลงานดีเด่นระดับประเทศสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ด โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดได้เสนอชื่อสตรีทำงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสองคนได้ผ่านการพิจารณาเป็นสตรีทำงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับจังหวัดในโอกาสนี้ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่สตรีทำงานดีเด่น จึงได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่สตรีทั้งสองคน ได้แก่นางสาวพิราพรสมทรัพย์เป็นสตรีทำงานดีเด่นประเภทสตรีนักบริหารดีเด่น สาขาสตรีผู้บริหารภาคเอกชนดีเด่น สถานประกอบการขนาดเล็กและนางสาวกาญจนรัตน์สมหวังสตรีทำงานดีเด่นประเภทสตรีเครือข่ายด้านแรงงานดีเด่น สาขาเครือข่ายอาสาสมัครแรงงานและมอบป้ายเข้าร่วมโครงการจัดตั้ง มุมนมแม่ในสถานะประกอบกิจการจำนวนสองแห่งได้แก่บริษัทบิ๊กซี ซุปเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนสาขาร้อยเอ็ดและบริษัท ซี อาร์ ซี ไทยวัสดุจำกัดสาขาร้อยเอ็ด คมกฤษพวงศรีเคนข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด พี พี News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้นสองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม